ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำ เว็บสร้าง เว็บไซต์แบบฟรีๆ เว็บนี้มีชื่อว่า webs.com webs.com Enter เข้าไป มันก็จะให้เรา create account ฟรี แล้วก็ใส่อีเมล ใส่ password แล้วก็เลือกว่าเราจะเอา แบบไหน อันนี้นี่ส่วนบุคคลผมอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ผมมีอยู่แล้ว ผมสมัครไว้แล้วก็ sign in
อันนี้เขาทำผิดต้องลงโทษเขาแต่ว่าไม่ใช่ว่าลงโทษเลยหมด ใช่ไหม
พอเราสมัครเสร็จ มันจะเป็นแบบนี้ เราก็จะใส่ชื่อใส่ที่เราต้องการ อย่างเช่นบอกว่า YouTube Show Down YouTube Show Down แล้วก็เลือกไซต์ Category ใช่ไหม เราก็เลือกแบบไหน อย่างเช่น เราจะเลือกเป็นแบบ YouTube ก็ตั้งเกี่ยวกับหนังอ่ะ นี่ แหละเอ้ย CV เหรอ อ๋อไม่เป็นไร เลือก Other
เวลามัน เล่นเกินไปเขาก็โมโหขึ้นมา
ก็จะให้เราเลือกเยอะแยะ พอเสร็จเราก็จะเลือก Template เลือกทีม ก็มีหลายทีม
ก็ลักษณะอย่างนี้ไม่ไหว
เราจะเลือกอันนี้ กดแล้วมันจะมีถูก แล้วก็อันนี้ เลือกเพจ อันนี้จะเป็นหน้าหลัก อันนี้ข่าว อันนี้เกี่ยวกับอันนี้ photo เกี่ยวกับรูปภาพอันนี้ contact อันนี้ผมไม่เอาก็ติ๊กออก อันนี้นี่ก็เป็น additional page ซึ่งอันนี้นี่มันจะแตกต่างกันไปกับที่เราเลือกตรงนี้ อันนี้ไม่เลือกก็แล้วกัน เลือก ดีกว่า member แล้วก็ใส่แคปชั่น
คืออย่างนี้ถ้าคนเขาคุยหมอดีแล้วก็เดินเล่น
อันนี้ดูง่าย พอกดเสร็จ พอพิมพ์เสร็จกด create ใหม่เว็บไซต์ แล้วก็จะเลือก ก็เลือกเป็น Subdomain หรือว่าจะเลือกเป็นเจ้าของโดเมน อันนี้ให้เลือกเป็น Subdomain แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ แต่ถ้าเราเลือกเป็นโดเมน แต่เราซื้อเอาฟรีก็กัน บอกว่า YouTube Showdown YouTube Showdown YouTube Showdown create my website อันนี้ก็จะแนะนำ นี่ แต่ถ้าเราจะให้มันมีหลายแบบ ไม่ใช่แบบ อยากลงแอปพลิเคชันเพิ่มเติมก็มาที่ Play แล้วก็กด Add an application แล้วเราก็เลือก แล้วก็เหมือนกันกับที่เราจะเลือก3อันนั้นอะ ที่เราบอกว่าเกี่ยวกับอะไรมันก็จะจัดมาให้เรา เราต้องการแล้วก็เลือก สมมติว่า จะเลือก Calendar เกี่ยวกับปฏิทิน กดคลิก Calendar แล้วก็กด Install
ไม่รู้เขาเขียนอะไรมาไม่ได้อ่าน แต่ว่าเขากลับมาด้วยแขวนเสื้อ
อันนี้ก็จะให้เรา setting
แล้วทำอะไร
ว่าจะเอาแบบไหนก็ลองไปเลือกกัน
เขาไม่ยอมมารับ แล้วทำไมเสื้อ
พอเสร็จ ก็กด Add event
แค่นั้นนะก็มาม่าก็ล้างแผลให้เขา
เนี่ย ไม่ใช่หรอ พอเสร็จก็กด
แล้ว
build
เขาก็แอนนี่ก็โทรมาจริงๆเรื่องนี้มาม่าไม่ค่อยอยากคุยถึงประเด็น
แล้วถ้าเราจะสร้างข้างหน้าเราก็ใส่ไป เช่น title
มันก็มีผิด
ก็เขียนว่า YouTube Showdown แล้วก็เอารูปใส่ไป เอาวิดีโอใส่ไป อันนี้ก็ เลือกกันได้ layout แยกเป็นตารางสองตาราง อันนี้ก็โซเชียล อันนี้ก็การซื้อ donate อันนี้ member area ก็อันนี้แหละ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา พอเสร็จแล้วก็กดว่า publish
เราไปดูไม่ได้
แล้วก็กดคลิก
ไอ้นี่จริงๆเขาก็มีงานนะมีงานไปร้องเพลงมีงานใส่อะไร
ก็จะโชว์ขึ้น
เออ ไม่จำเป็นหรอก
ก็ลองไป edit กันหรือตกแต่งกันได้ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองก็คือ ทำไมเวลา create page อยู่ตรง เฟือง create new page ถ้าเป็น ครั้งแรกใช้มันจะขึ้นเพจ แต่ถ้าทำไม เวลา create แล้วเราจะ create อีกมัน create ไม่ได้มันขึ้นแบบนี้ อันนี้ก็ใครรู้ก็มาบอกกันได้นะ ก็ลองไปใช้กันดู ง่ายใช้ง่าย ใช้ง่ายกว่าใช้โปรแกรม Dreamweaver มันก็เลย โค้ดอะไร สมมติว่าเราจะลงแก๊ป อันเว็บไซต์ทำเองนะ ไฟล์ webs.com แก๊ป chat room ใช่ไหม ถ้าเราอยากได้ตรงนี้เราก็ กด custom html ปึ๊บ คลิก แล้วก็ใส่โค้ด ตามที่แก๊ปให้มาก็ลองไปตลอดที่นะ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ